สองมือเลยดิ
นพพระ บูชาเก่า เข้าตำนาน ย้อนสการพระศาสนา เพียงพร้อง พระไตร องค์ดำรัส พระพุทธ เป็นเอกพระศาสดา ทั่วโลกา สรรเสริญคุณ ด้วยเดชสการะ คารวะ ช่วยคำจุน นพพระ บูชาคุณจงถึงพร้อมบูชา เถิด
ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับทางคณะทีมนางรำนะครับของอำเภอคลองลานของเรานะครับนำโดยครูเฟิร์นนะครับท่านครูเฟิร์นแล้วก็ พี่ยุพินนะครับนะตั้ง